สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรการแสดงดนตรีไทยโดยครูอาวุโสแห่งรัตนโกสินทร์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารอเนกประสงค์ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเขตห้วยขวาง โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการครูอาวุโสแห่งรัตนโกสินทร์อาทิครูทัศนีขุนทองศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยคีตศิลป์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครูดนตรีตราโมทศิลปินแห่งชาติครูวัฒนาโกศินานนท์และครูอรวรรณบรรจงศิลป์การสาธิตหัตถกรรมและเครื่องดนตรีไทย จากนั้นทรงพระดำเนินไปหอประชุมใหญ่ทอดพระเนตรการแสดงดนตรีไทยโดยครูอาวุโสแห่งรัตนโกสินทร์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันพระราชสมภพวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมทั้งในฐานะองค์วิสิตศิลปินและเอกอัครราชูปถัมภกมรดกวัฒนธรรมไทยที่ทรงมีคุณูปการต่อศิลปินและศิลปวัฒนธรรมของชาติเสมอมา ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่ออนุรักษ์ส่งเสริมและสืบสานงานด้านศิลปวัฒนธรรมของชาติโดยเฉพาะในด้านดนตรีไทยทรงพระปรีชาสามารถทรงอุปถัมภ์ค้ำชูดนตรีไทยและนักดนตรีไทยมาโดยตลอด การแสดงภาคแรกสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงดนตรีไทยเพลงโหมโรงครอบจักรวาลร่วมกับวงครูอาวุโสหญิงและชาย และทอดพระเนตรการแสดงวงปี่พาทย์ผสมเครื่องสายเครื่องใหญ่บรรเลงถวายพระพรองค์วิสิตศิลปินเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดสิบพรรษาในบทเพลงน้ำลอดใต้ทรายฝรั่งรำเท้าพญาสี่เสาโดยวงครูอาวุโสหญิงและชายการรำถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยครูนาฏศิลป์อาวุโสสำนักการสังคีตกรมศิลปากร ร่วมด้วยศิลปินจิตอาสาวงสำนักการสังคีตกรมศิลปากรและวงศิษย์พระประณีตวรศัพท์เขียนวรวาทิน การบรรเลงดนตรีเพลงเขมรโพธิสัตว์สองชั้นเพลงเหราเล่นน้ำเถาและเพลงสำเนียงลาวโดยวงครูอาวุโสหญิงและชายการบรรเลงดนตรีเพลงล่องแม่ปิงโดยวงลูกศิษย์ครูอาวุโสหญิงและชาย ส่วนภาคหลังสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงดนตรีไทยเพลงประกอบบทพระราชนิพนธ์เรื่องค้างคาวกินกล้วยและค้างคาวเริงระบำร่วมกับวงดนตรีบ้านปลายเนิน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่โรงพยาบาลศิริราช เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบหกนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงยกฉัตรขึ้นประดิษฐานเหนือพระพุทธเมตตาศิริราชคุณากรณห้องพระพุทธเมตตาศิริราชคุณากรตึกอำนวยการชั้นหนึ่งโรงพยาบาลศิริราช ในการนี้ศาสตราจารย์ยงยุทธสิริวัฒนอักษรผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราชเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญพระพุทธเมตตาศิริราชคุณากรทองคำ แล้วทรงสุร่ายยอดฉัตรและพระพุทธเมตตาศิริราชคุณากรจำลองและทรงเจิมที่ยอดฉัตร พระพุทธเมตตาศิริราชคุณากรสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุเจ็ดสิบพรรษาและเป็นสถานที่ประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนาศูนย์รวมจิตใจของผู้มารับบริการตรวจรักษาแพทย์พยาบาลนักศึกษาแพทย์และบุคลากร เป็นพระพุทธรูปปางประธานพรในท่านั่งขัดสมาธิหล่อด้วยเนื้อโลหะผสมขนาดหน้าตักหนึ่งเมตรสูงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรพระพักตร์เป็นศิลปะสมัยสุโขทัยดั้งเดิม ด้านล่างฐานมีตราสัญลักษณ์ประจำโรงพยาบาลศิริราชบริเวณฐานมีอักษรคำว่าพระพุทธเมตตาศิริราชคุณากร ได้รับพระมหากรุณาธิคุณทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามมีความหมายว่าความเมตตาที่โรงพยาบาลศิริราชมีต่อผู้ป่วยและประชาชนทุกคนตลอดจนการอุทิศตนเพื่อประโยชน์สุขของส่วนรวม ใต้ฐานองค์พระบรรจุเหรียญพระพุทธเมตตาสิริราชคุณากรจำนวน แปดหมื่นสี่พัน เหรียญเปรียบเสมือน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ฉัตรสามชั้นหล่อด้วยโลหะทองแดงเคลือบทองแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ลายกรวยเชิงนาคขดเถาพฤกษ์ใบเทศเป็นลายไทยประณีตสวยงาม จากนั้นทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก ที่ศาลาศิริราชร้อยปีทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระรูปสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์และพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปห้องประชุมสิรินธรอาคารเฉลิมพระเกียรติพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์ปิยสกลสกลสัตยาธรรองประธานกรรมการศิริราชมูลนิธิคนที่หนึ่งกราบบังคมทูลเบิกกรรมการใหม่ศิริราชมูลนิธิเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายตัว แล้วทรงเป็นประธานการประชุมสามัญคณะกรรมการศิริราชมูลนิธิครั้งที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ามีรายงานผลการดำเนินงานของศิริราชมูลนิธิตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความคืบหน้าโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เจ็ดสิบ พรรษาเพื่อรักษาผู้ป่วยด้อยโอกาสที่มีค่าใช้จ่ายสูงและใช้เทคโนโลยีขั้นสูง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รักษาผู้ป่วยแล้ว สองร้อยสี่สิบหก ราย ศิริราชมูลนิธิเป็นองค์กรสาธารณกุศลตั้งขึ้นปี สองพันห้าร้อยสิบสอง สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงเป็นองค์ประธานองค์แรก ต่อมาสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงรับเป็นองค์ประธาน ปัจจุบันสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นองค์ประธานกรรมการเพื่อให้การรักษาพยาบาลผู้ป่วยของโรงพยาบาลตลอดจนร่วมมือประสานงานกับสถาบันการกุศลอื่นๆด้านการอบรมศึกษาการค้นคว้าวิจัยการรักษาพยาบาลเพื่อประโยชน์ต่อผู้ป่วยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ราชพยาบาล ห้าสิบล้านบาท
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ